เรามาตอบคำถามเพื่อนก่อนนะว่า ทำไม สินค้าที่ขายทำไมกูขายราคาต่ำจังแล้วมันจะมีกำไรเหรอครับเอาง่ายๆนะกำไรผมเหลือประมาณสักสมมติของของร้อยหนึ่งผมได้ห้าบาท น้อยไหม น้อยจังเลยถูกป่ะเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า ถ้าผมขายร้อยหนึ่ง ผมขายสมมติต้นทุนร้อยหนึ่งนะสมมติสมมติเอ่อขายของร้อยหนึ่ง ผมกำไรห้าบาท สมมติผมขายของร้อยหนึ่งผมกำไรยี่สิบจะมีคนเข้ามาตัดราคาเสมอคุณนึกภาพแบบว่าจะมีคนเข้ามาเฮ้ยมันกำไรยี่สิบบาทนี่ป่ะงั้นกูขอตัดสิบห้าได้ป่ะพอตัดสิบห้าเฮ้ยเฮ้ยสิบห้าบาทขอตัดเหลือกำไรสิบสองบาทได้ไหมมันจะมีคนเข้ามาตัดอย่างนี้ ตัดตัดตัดมันเป็นเรื่องปกติของค้าขายปกติไหมปกติของเหมือนกันเดะเลยอะ อะไรที่ทำให้มันแตกต่าง ถูกเขาก็ตัดราคาแข่งกันไงห้าบาทสิบบาทที่คุณเคยเห็นถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าคุณทำธุรกิจอะไรแล้ว ถ้าคุณวางมาจิ้นได้ไม่สูงคู่แข่งจะไม่อยากเข้ามา อ่ะผมพูดพูดอย่างเงี้ยทุกวันเนี้ยสมมติขายของเอาง่ายๆเลยขายมีดพันเนี่ยผมกำไรห้าสิบบาทถามจริงใครอยากจะมาแข่งกับผมอะมีไหม ไม่มีถูกไหม อ่านี่คือเป็นโหมดหนึ่งของธุรกิจครับเป็นเขาเรียกว่ามันเป็น barrier หนึ่งเพื่อป้องกันไม่ให้มีคู่แข่งทางการตลาดเข้ามาและทีนี้คู่แข่งเข้ามาได้ไหมเข้ามาได้แต่เขาต้องขายของหมวดอื่นเขาต้องขายของอย่างอื่นเขาต้องขายขายของแบรนด์อื่น ถูกป่ะต้องขายของแบรนด์ที่ไม่มีไม่มีคนขายเขาถึงจะคุมตลาดได้แต่ถ้าขายของที่มีคนคุมตลาดอยู่ถ้าเขาอยากขายเขาต้องขายรุ่นที่ไม่เหมือนกัน เออเขาจะทำได้เหมือนผมอะผมบอกเลยผมไม่ได้ขายรุ่นพิเศษแต่ว่ามีร้านบางร้านเขาขายรุ่นพิเศษนะเขาก็ทำราคาของเขาแต่ผมจะขายรุ่น standard ผมก็ขายราคาของผมแบบนี้มันจะไม่ทับลายกัน เออแล้วกำไรมันจะเยอะได้ไหมกำไรเยอะไม่ได้เพราะถ้ากำไรเยอะเมื่อไหร่จะมีคนใหม่เข้ามาเสมอเพราะเห็นช่องว่างทางการตลาด บอกว่าผมก็เลย งั้นเอาให้มันบางที่สุดทีนี้มีบางยังไงแล้วสบายใจที่สุดนั้นจับมือกับศูนย์แล้วกันเออถ้างั้นจับมือกับศูนย์แล้วกันแต่ก่อนผมก็นำเข้าอิสระมาเนาะเดี๋ยวนี้ก็คุยกับศูนย์ก็อ้าวโอเคถ้างั้นมาช่วยศูนย์ขายดีกว่าก็ง่ายดีเลยครับผมก็ทำราคาให้แบบต่ำๆได้เลยอ่ะหรือของบางอย่างที่สมมติว่ามันออกจากหน้าร้านผมอย่างเงี้ยแล้วของบางตัวมันมันยังพอมีกำไรเช่นสินค้าที่ผมสั่งผลิตมาอย่างเงี้ย อ่าเช่นอย่างเงี้ย เนี่ยสินค้าพวกโรงงานพวกเนี้ยมันมีใครเหมือนผมไหมอ่ะ ไม่มีเพราะมันไม่มีคนเหมือนผมอ่ะผมก็สามารถทำราคาได้เพราะผมทำราคาผมจะทำแพงไหม ผมก็ทำไม่แพงทำไมทำไม่แพงอะครูเพราะผมทำแพงจะมีใครมาซื้อผมอ่ะ หรือถ้าผมทำแพงคนเห็นช่องว่างทางการตลาดเขาก็วิ่งเข้ามาเสียบต่อถูกป่ะทำไมซองหนังอย่างนี้เขาจะทำกันไม่ได้เขาทำได้สิถ้ามาจิ้นมันเยอะสมมติอันเนี้ยผมขายนะซองใส่ Victorinox เนี่ยเนี่ยผมขายหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนี่เลยครูผมส่งฟรีให้คุณด้วยนะ <laughs> อ่ะเนี่ย ถูกป่ะที่ผมขายราคานี้หนึ่ง ผมซื้อหนังได้สองผมซื้อได้มาได้สามคนที่เขาผลิตนี้เขามีกำไร ผมขายพอมีกำไรผมมี service ให้ลูกค้าได้อ่ะเนี่ยร้อยยี่สิบเก้าบาทใครอยากจะทำแข่งกับผมไหมอ่ะ อาจจะมีนะถ้าเขาอยากจะบู๊มาก็แล้วแต่คุณน่ะผมได้แค่นี้ถ้าคุณอยากจะเข้ามาบี้มาแข่งก็แล้วแต่คุณแต่ผมได้แค่เนี้ย เออแล้วผมจะไม่ขายแพง เออผมไม่ขายแพงผมเน้นลูกค้าซื้อเอาไปใช้งานพอซื้อไปใช้งานเนี่ยอย่าไปคาดหวังว่าเขาจะต้องซื้อราคาแพงแล้วผมไม่ทำให้แพงด้วยต่อให้แบรนด์ผมมันจะแข็งแกร่งกว่านี้ ผมก็เน้นขายไม่แพงเพราะว่าผมเน้นผลิตเพื่อจ้างงานแล้วก็นำเสนอสู่ตลาดและนำเสนอในราคาที่ไม่แพง เนี่ยผมก็ขายได้สมมุติผมขายตัวเนี้ยตามราคาที่เขาขายกันผมจำไม่ได้ละผมจะมีราคาขายของผมอยู่ผมขายตัวเนี้ยผมอาจจะสมมุตินะสมมุติว่าอ่ะผมขาย ขายพันหนึ่งอ่ะสมมตินะจริงๆราคาขายจะต่ำกว่านี้ขายพันหนึ่งผมกำไรห้าสิบบาท ถ้าผมได้ขายซองนี้ด้วยใช่ป่ะทำให้เพื่อนช่วยประหยัดค่าส่งมันอยู่ในร้อยยี่สิบเก้าเนี่ยมันก็จะเป็นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทใช่ไหมผมได้กำไรอะไรอ่ะผมได้นี่ห้าสิบบาทค่าส่งอยู่กับไอ้นี่ผมได้กำไรซองนี้สักยี่สิบบาท ผมก็ได้ละผมก็พออยู่ได้ละถูกไหมล่ะแล้วใครจะมาทำแข่งกับผมอ่ะอ่ะนี่คือโมเดลการตลาดที่ผมผมเลือกใช้แล้วมันเป็นอย่างนี้เสมอไหมครูไม่ มันแล้วแต่คุณออกแบบหรือสินค้าที่คุณมีอ่ะสมมุตินะชาวบงชาวบ้านเอางี้ดีกว่า คุณเห็นโชว์รูมรถในบ้านเราไหม เออเอางี้ดีกว่าโชว์รูมรถในบ้านเราโตต้าเบนซ์เบิร์นอ่ะ มาเปิดโชว์รูมมาขยายขยายขยายกำไรก็อยู่ที่ asset นะเว้ยกำไรเขาไม่ได้อยู่ที่การขายรถนะเว้ย ปิดไฟหน่อยไหม